ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการไล่ลมเบรกเบื้องต้นสำหรับ Yamaha Spark X Spark อ่า อาร์ เอ็กซ์ คันนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับอย่างคลิปที่ผ่านๆมาก็ได้พูดไปแล้วนะครับเรื่องของจานดิสเบรกอ่ารูอุดตันนะครับแล้วก็มาในรอบที่แล้วนะครับก็คือ อ่า การเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็การหายของน้ำมันเบรกนะครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกไปในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ทำการดันลูกสูบเบรกเข้าสู่กระบอกสูบนะครับหลังจากนั้นน้ำมันเบรกก็จะขึ้นมาเต็มกระป๋องเบรกนะครับทีนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการไล่ลมเบรกนะครับ ในเคสนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับปล่อยน็อตเบอร์แปดข้างล่างออกก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการดันน้ำมันเบรกเก่าออกให้หมดนะครับผมจะไล่น้ำมันเบรกเก่าออกให้หมดเลยโดยการนะครับปล่อยน็อตไล่ลมข้างล่างแล้วก็ย้ำนะครับปล่อยน้ำมันเบรกทิ้งไปเลยนะครับพอผมปล่อยน้ำมันเบรกข้างล่างนะครับย้ำจนน้ำมันเบรกหมดกระป๋องแล้วผมก็จะทำการล็อกน็อตเบอร์แปดไว้เช่นเดิมนะครับขันให้แน่นไว้เช่นเดิมนะครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการดันน้ำมันเบรกทิ้งอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับดันไล่ทิมครับเพราะว่านะครับน้ำมันเบรกของรถคันนี้เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งสีเอาครับอันนี้ก็คือสีน้ำมันเบรกที่ผมได้ทำการไล่แล้วก็ดันออกนะครับเห็นไหมนะครับมันจะเป็นสีแดงสีสนิมเลยสีแดงจึงคืงสีเหลืององตรงพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ทำการไล่ลมเบรกออกไปแล้วนะครับอ่าว่าแม่นไล่ลมเบรกพี่น้องไล่น้ำมันเบรกออกไปเบิดกระป๋องแล้วนะครับอ่าน้ำมันเบรกไม่มีภายในกระป๋องแล้วนะครับทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนของการ อ่าเติมน้ำมันเบรกใหม่แล้วก็การไล่ลมเบรกนะครับเพื่อนๆเพราะว่านะครับเราจะเอาน้ำมันตัวใหม่นะครับไปไล่น้ำมันตัวเก่าออกให้หมดไปไล่สนิมออกให้หมดนะครับ ก็นะครับ อ่าแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในการไล่ลมเบรกนั้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับการที่เราจะไล่ลมเบรกนั้นนะครับแนะนำให้เป็นมือเบรกเดิมติดรถนะครับหรือว่าถ้าเป็นมือเบรกอ่าของแต่งของเทียมนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่ามือเบรกนั้นนะครับมันยันกันกับลูกสูบเบรกอยู่ไหมถ้ามันยันกันอยู่ตลอดเวลานะครับเราไล่ลมเบรกไม่ออกแน่นอนดังนั้นแนะนำนะครับในขั้นตอนของการไล่ลมเบรกนั้นแนะนำเป็นมือเบรกตรงรุ่นนะครับให้ตรงรุ่นเด้ออย่าผิดรุ่นเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าหัวสั่นหัวยาวต่างกันเด้อหัวกดลูกสูบเบรกนะครับ อ่านะครับทีนี้นะครับเราก็เอาน้ำมันเบรกมาเติมนะครับใน การเติมน้ำมันเบรกนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้ด้วยว่ารถของเรานะครับรองรับน้ำมันเบรกดอทไหนนะครับ ถ้าดอทที่สูงเกินไปนะครับ จะทำให้ซีลของเราหดตัวซีลของเราเปื่อยนะครับ ถ้าเป็นซีลเทียมนี่ อ่าถ้าเจอน้ำมันเบรกดอทสูงๆนี่อันตรายนะครับอ่ะนะครับ ผมก็จะทำการย้ำนะครับ หลังจากที่เติมน้ำมันเบรกไป ผมก็จะย้ำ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 พอให้มีความรู้สึกว่าตึงๆมือขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมก็จะทำการไล่ลมเบรกออกนะครับ ที่น็อตเบอร์สิบสองที่ยึดติดกันนะครับ ที่ยึดสายเบรกนั่นแหละนะครับอ่า นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาผมย้ำนะครับ เห็นไหมนะครับ ย้ำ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 นะครับ บีบปั๊บนะครับ บีบมือเบรกไว้ผมก็จะทำการปล่อยนะครับ ปล่อยน็อตไล่ลมออกนะครับ หลังจากนั้นล็อกเสร็จผมก็จะมาย้ำใหม่แบบนี้นะครับ นี่ก็คือเทคนิคในการไล่ลมเบรกนะครับ ผมก็จะย้ำไปแบบนี้นะครับ อ่าพอผมบีบปั๊บนะครับ ผมก็จะทำการปล่อยน็อตเบอร์สิบสองนะครับ นี่นะครับ อ่าพอผมล็อกน็อตเบอร์สิบสองเสร็จนะครับ ผมถึงจะมาทำการย้ำใหม่นะครับ นี่ก็คือเทคนิคพื้นฐานในการไล่ลมเบรกง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ในรถหลายๆคันนะครับ อาจจะต้องทำการย้ำนะครับทำแบบนี้นะครับมากกว่าสิบรอบนะครับ แต่ในเคสของผมนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้สินะครับ ผมทำรอบสองรอบผมก็ทำได้แล้ว นะครับ ทีนี้นะครับก็ นะครับ ผมก็ได้ทำการไล่ลมเบรกออกปั๊มบนเป็นที่เรียบร้อยตึงมือแล้ว น้ำมันเบรกมาถึงปั๊มล่างแล้ว นะครับ ผมก็ทำการเติมน้ำมันเบรกเข้าไปใหม่นะครับ ก็ย้ำนะครับเรื่องดอทน้ำมันเบรกกับซิลนะครับที่เราใช้ด้วยนะครับซิลเทียมซิลท้องตลาดบางยี่ห้อนะครับ ไปเจอน้ำมันเบรกดอทสูงหดตัวเด้อพี่น้องให้ระวังน้ำเด้อนะครับอ่าเดี๋ยวจะหาว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกไปนะครับอ่าทำไมเบรกผมมันแตกเร็วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกมันร้อนนะครับทำให้ซิลของเราหดตัวนั่นเองนะครับอ่าให้ระวังด้วยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่นะครับผม ได้เติมน้ำมันเบรกเข้าไปแล้วข้างบนผมก็จะย้ำเหมือนเดิมนะครับ ย้ำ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 นะครับ พอผมย้ำเสร็จนะครับ ผมบีบไว้นะครับ ข้างล่างผมก็จะปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับ ย้ำย้ำย้ำแบบนี้นะครับ ข้างบนบีบปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการปล่อยน้ำมันออกที่น็อตไล่ลมเบอร์แปดนะครับอ่า นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการไล่ลมเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอากล้องส่องลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดอ่าเอากล้องส่องลงไปข้างล่างให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับในการที่เรานะครับได้ทำการ อ่าไล่ลมเบรกโดยการนำน้ำมันเบรกใหม่เข้าไป เพื่อที่จะไล่น้ำมันเบรกเก่าออกนั้นนะครับ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า น้ำมันเบรกจะใสนะครับ อาจจะใช้น้ำมันเบรกเป็นกระป๋องเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามีสนิมตกค้างอยู่ภายในมากนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับที่เราได้ทำการไล่ลมเบรกอยู่นี้นะครับ ตอนที่เราทำการไล่ลมเบรกนั้นนะครับ น้ำมันเบรกอาจจะใสนะครับ แต่ว่า อาอาจจะทิ้งให้นะครับ เวลาไปสักหนึ่งเดือนนะครับ น้ำมันเบรกใหม่นะครับ ก็จะไปกัด สนิมเก่านะครับที่ติดอยู่ตามท่อตามชิ้นส่วนต่างๆ ภายในระบบเบรกออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นนะครับ อีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แนะนำให้เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกอีกหนึ่งครั้งนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนั้นนะครับ ก็แนะนำให้เป็นการเปลี่ยนถ่ายหลังจากผ่านพ้นฤดูฝนไปนะครับ เพราะว่า ในช่วงฤดูฝนนั้นนะครับ น้ำมันเบรกของเรามันจะดูดมันจะอมความชื้นนะครับทำให้น้ำมันเบรกของเราหมดสภาพนะครับ แล้วก็จะเกิดสนิมภายในระบบดังนั้นนะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นฤดูฝนไปนะครับ ควรที่จะทำการล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ ก็อย่างที่บอกเทคนิคในการไล่ลมเบรกนะครับ อันดับแรกก็ใช้มือเบรกเดิมนะครับ มือเบรกจะต้องไม่ยันนะครับอ่าเวลาไล่ก็ย้ำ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 แล้วก็บีบไว้นะครับ บีบไว้แล้วก็ปล่อยออกนะครับ ปั๊มเบรกบนก่อนนะครับ ปล่อยออกปั๊มเบรกบนก่อนอาจจะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะ ทีนี้นะครับเราก็จะย้ำแบบนั้นไป สองถึงสาม รอบนะครับ แล้วก็นะครับเราก็จะทำการย้ำย้ำย้ำนะครับ แล้วก็บีบไว้แล้วเราก็จะมาทำการปล่อยน็อตเบอร์แปดที่แม่ปั๊มล่างนะครับ จนกว่าน้ำมันเบรกจะใสลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าจนกว่านะครับจะตึงมือนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นแนวทางนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาในการไล่ลมเบรกนั้นนะครับ ลมเบรกน้ำมันเบรกไม่ออกจากปั๊มบนก็เพราะว่านะครับซินอ่าไม่ใช่ซินสิมือเบรกมันกดแช่กดค้างอยู่นะครับทำให้ซินมันไปปิดรูน้ำมันน้ำมันก็เลยไม่ลงมาดังนั้นให้พิจารณาเรื่องมือเบรกนะครับ ถ้ามือเบรกของเรามีอาการชิดมีอาการยันน้ำมันเบรกไม่ออกจากปั๊มบนแน่ๆนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ดูโรดนะครับ สีน้ำมันเบรกนะครับ แดงจึงคืงพี่น้องเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี